สบายดีเด้อพี่น้อง FC ว่าสุขุสุคนกำลังจะปิ้งเขียดพี่น้องเอ้ย ปิ้งเขียดหมูบ่ได้ไปเยี่ยงมาเมื่อคืนนี่แหละก็เหลืออยู่บางปิ้งหนึ่งนี่แหละบ่ได้ปิ้งเบิด
ที่จริง บ่ต้องใส่มันก็ได้เพราะว่า นั่นมันสิหนีบยากเด้ จริง
พอดีข่อยไปใส่มัน ใส่เอาขี้มันออกเด้ นี่ก็
บ่ว่าเวลาเรากินเราก็เอาออกเพราะมันบ่ได้แตก
โอเคมื้อหน้าซะก่อน นี่พี่น้อง ผักกาดที่เราเก็บมา อ่อนๆได้ เพียกำลังลงดีนะเก็บมาทัน เพียกำลังเต็มเลย ผลเที่ยวมาดูจะขันสม
คุณบ่เบิดอีหยังก็ปลูกบ่ได้กินเลยครับที่หายแล้วมาปลูกไว้
นี่พี่น้อง มันที่บ่ดาวเพิ่นขุดกับเด็กน้อยเมื่อเช้านี่ เต็มกระตา
กันตัวเก่าตัวใหม่
อันนี้เมื่อคืนนี่บ่ดาวเพิ่นไปเยี่ยงมาอีกนี่ดูตัวใหญ่
เขาโลก็บ่ได้
แท้ปิ้งเบิดได้นะเรือบ่หลายตัวซ้ำ เอามาปิ้งเบิดซะข่อยว่า
มันก็กินแล้ว
ของแนวมันถึงเลยอย่ามันตายว่าคนน่ะมอง
โอ้ยคนมาโหยมันก็เรียบร้อย
มันก็บ่อยากสุกเนาะ
คนมาโหยอีกอะ คนก็น้ำสีร้อนน้ำสี
ขันสมพักเด้อนี่ อาชาไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้นะ ไปอยู่บ่
มันไปแต่บ่มันนี่มันสิมันวันเสาร์บ่แต่คือเรื่อง
ไปเข้าไปหลุดแล้ว
ไปแล้วมื้อนี้ ไปใส่ชุดไปสูบเด้อรถน่ะเด้อรถตีนอ่อนแต่เมื่อวานนี่ เร็ว แล้วก็ได้พักแล้วมื้ออื่นมื้อเกี่ยวมื้ออื่นเกี่ยวข้าวเด้อมื้อนี้
วันเสาร์
ลุยเกี่ยวข้าวโทรหาน้องหลีก็บ่ติด
เขาบอกมันสิ
รอสักหน่อยมันออกมาแล้ว เบิ่ง เสื้อผ้าเอาไปจากสุดแล้ว เตรียม
มันไปจากลอยลักลูกนะมันไป
ใส่งาม เดี๋ยวเข้าไปถิ่มใส่
นักเรียนบ่จักเสื้อขาวแต่ฟองกูก็ยอม
กระเป๋าน้องช่างงามเลย ยูนิคอร์นมาห้ามนะจ้าเพียวมาลูบอยู่ เพิ่นมักยูนิคอร์น เข้าไปในแล้วเที่ยวไปลูกของเอื้อยจะเฮ็ดเอื้อยของเอื้อยเด้อวะ
จักอันงามเนาะ
มันมอนๆได้มาแล้วลูกเบิ่ง โอ้ยคันอยู่
ข้าวบุญยอม
ยับก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นโรงเรียนบ้านนอกเขาใส่กันแนวนี้หั้นนะ
ดึงกูแห่งเขาแห่งขี้มูกขี้ด่างเขาก็เป็นไปอย่าง
<laughs> เขียวปื้อๆบ่เป็นหยัง ก็อยากเว้าโลดเนาะ
กูสกปรกก็สกปรกอะไรแหละ
พับลงดีๆคอเสื้อ โอเค พับลง เตรียมตัวไปโรงเรียน อันชาถือไปจักบาท
20 บาท
เนยถือไปจักบาท
บ่ละถือ
บ่ทันได้ถือ
โอ้เจ้ามันก็ลืมมันก็กินจ้ะ
ถือผู้ละ10,000ก็ได้เรือมานำแน่เอาใส่เบิดหลาย
ให้บ่มีเงินบาท
มีเงินบาทก็ใช้เงินกีบ10,000ตลาดน้อย
เงินเหรียญกะลอกกะลอก
เอาเงินเหรียญมาให้น้องมาแม่นำแลกเอาเงินกีบให้
เพื่อน เออดิ
มีจักเหรียญเนี่ยมา
เหรียญ10 บาท
มี10 บาทบ่
ผมไปซื้อเงินได้90
มี3 บาท
มี3 บาท 3 บาท3 เหรียญบ่
น้ำใส่หมากหา
มา
20 บาท
15 บาท บ่ฮอด20
15สามหมากกันดิ
15 บาท
ถ้าหมาก10ก็ช่องหมากก็20 บาทอยู่หรอก
เออ
ถึงเมื่อบาท
เอา ตัวนี้
เขาไปส่งของเขาก็ต้อง
เก็บใส่ถุงไว้ก่อน
มันตัดนั่นแหละ จีเชียงเมียป่าเฮ้ยอยู่ไปเลยเขางัวหลังมันกินลูกเขาไปเลย ตัด
อ้าวมันยังมีเขาบ่นะ
อ้าวเขาในตะกร้านะ
เออเฮาก็ว่าเกี่ยวเบิดแหละคือเดียวบ่
ว่าสิตัดนั่น เลิกบ่ได้ตัด เขาเอาเลื่อยเอาหยังเนี่ยตัดเนื้อ
เอาบางสูบไปนำ
พูดหลุด
ไปจูงมาไป
เขาเนี่ยตัดหญ้าเมื่อเราบ่ได้ตัด
ไปจูงมาเลยนะ
มันปั่นแล้วเขานะเขาหลับเนาะ
แล้ว
นะหา10 ศอก
ฮะ สุดก่อนเลยจ้ะ
ชุดก่อน
ได้สักแปด เราว่าขายไปเลยหาศอกเราอะ ในเงินล้านหนึ่งถึงเถื่อนตัวนี้ที่บ่แล้วแหละแล้วว่า ยังบ่ยั่งเลยเงิน
พี่เออถ่ายอยู่นี่แหละนะซ่า แล้วเนยจูงมา
มันเป็นเงิน
เมื่อคืนนี่ถามหาเหรียญนั่นให้โอ้ยบ่แม่นบ่มีเหรียญแม่นบ่มีเหรียญ เหรียญน่ะ
คู่มือนะเมื่อหยอดกระปุกหม้อคู่มือ
เอาเอ็นน้อยไปนอนสาดได้เมื่อคืน
ฮะ
มันจะหยอดกระปุกหม้อคู่มือวะ
บอกกันหน่อยนะ
อืม
ยากยากยาก
ถามหาเหรียญ
ยาก
พอยังบ่ได้เอาถุงมาว่ะ ให้แหน่ บ่มีเหรียญให้เพิ่น
ยอดเองดิ
อยากได้เหรียญปะลุงเอ้ย5
อืม
บาท10 บาทก็ได้หยอดแต่ละมื้อนะ
สบายดี ต้องหยอดคู่มือ
พอได้ไปสูบให้เขาในเขาสูบมันอยากดอน
เขาสูบเป็น
ข้าม
คืนนี้นอนใหญ่ไปนอนอยู่สา
บ่ข้ามก็ได้บ่
ทำขากลางมันขึ้นเลย
ใหญ่
ข้ามขากามมันนะจ๊ะ
สูบใช่ไหม
เออเนย ชิ้นนั้นนุ่งไหมตกตรงเลย
เขาไปเฮ็ดหยังแขนนั่นเด้เป็นมัน
โอ้เสียงปั่นเขาไปแม่แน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 ่
อืม
ข้างหน้าเลยตัน ปุ๊บมุกเรื่องมือคือแขน
มัดเขาแล้ว
คือว่าเขามาแล้ว เขาตัน
เขาเกี่ยวใหม่ไปจ้ะ
นั่นเด้นะ
สบายดีป่ะลุงงามๆ
สวัสดีป่าลุง
เกี่ยวแต่ว่านนี่เขาเกี่ยวใหม่
ไปทะเลทลายได้
ทีหลัง
ที่หนาก็บ่ได้บีบเบิ่งจักเทื่อ ที่หนาบ่ค่อยปานใดตีนหลังนี่มันอยากซึม
ถ้าเราต้องสูบไอ้ตาเนี่ยมันอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอ่ะหามันคือสูบไม่ได้ฮะ
มันบ่คือของอันคุณยาย ส่งมาให้ ตัวนี้แข็งแรงได้ของไทยนี่ ดีถ้าบางสูบเวียดนะโว้ยใส่ข้าวเดียวเนาะ อยากมุน นี่คันพอดาวสูบให้นั่นกุ้มได้2-3มื้อคันสุเพิ่นสูบให้ได้มื้อต่อมื้อมันบ่ได้แข็ง แข็งอยู่บ่นะชา
ปีบลง
อ่อนอยู่ แล้วก็ขันสมพักแล้วให้มันไป แล้วก็ปลูกไว้กินมื้ออื่น เอา
ปิดหูไว้ค่ะ
ข้างหน้าให้พอดาวบีบ
เพราะอะไรข้างหน้ามันแข็งแรง
มันเป็นบ่
เป็นดอม
ได้จ้ะ
ยอมแพ้ อียอม
กบทางล่างมันน่ะมันแตกบ่ใส่บ่ได้บ่
จึงแรกพอเห็นยังพอไปปลา
เด้นั่นน่ะลองเอามาเบิ่งดูค่ะ
บ่ไม่นานใส่ฮะไม่ยาก
มื้อหน้าพอดาวใส่ให้
เราสิได้จัดให้ดอก
ไป
วางไว้อันนี้กระโดดออกได้
เท่าไหร่
น็อตตัวมันเรือช่างเขาเมื่อเบิดไว้
บ่ได้ คือว่าเขาเทให้อยู่
เท่แล้ว
บ่ได้จะพอดาวหันให้มันหลายอันอยู่เนาะ
น็อตลายอยู่ดอกมันจะขนาด
เล่นอยู่นะหัน
ไปเรียนเด้อป้าลุง
เนาะทำกับทุ่งแดงเนาะจ๊ะ
เห็นทองๆเลย
พอดาวสูบให้เต้นดังๆแล้ว
เราก็จะเอาผักคอก่อน
เขียนชื่อตัวเองเป็นหรือบ่เราไปเรียนอะไรกัน
เป็นอยู่ได้ไปลักเบิ่งปึ้มเขานะ เขาก็เก่งอยู่
ไป
เขาเด็กหน่อยนี่แหละน้องเนยน้องอาชายแหละ
เขาแข้งเขาเกิดเขา บ่ลุกบ่
บ่เขาก็เขียนได้อ่านเขียนได้อยู่เขียนงามกว่าปีกายอยู่อ่านได้อยู่ ให้เบิ่งแม่ย่าปิ้งเขียด คึมๆมื้อนี้
ยอมเด้อยอมมึงแล้วมื้อนี้
ใช้ไปฮอดใช้ล่ะ
โอ้
นี่ปิ้งเขียดพี่น้องสี่ปิ้งเลยมันนี่ตำบักถั่ว
ไอ้ลุกมาก็ เบิ้ง โถทั้งหมดมัน จับก็ได้บอกเขาข้อ
โอ้ตัวนี้สุกเกินแล้วตัวนี้ก็
ไม่น้องถุงน้อง
ปิ้งเขียด มันเขียดหมูพี่น้องเลย
ยับข้อ
ก็ได้ไปเยือง แล้วก็เอาจกคุ้ม จกคุ้ม กลตามหูจิหล่อเด้ พอได้กิน ได้แต่เขียด น่ากินบ่พี่น้อง สมผักอะเบิ่งคันแล้วก็เหลือน้อยหนึ่ง <laughs> ผักก็ได้นี่แหละ สมผักกาด สุกแล้วหอมเลย นี่เขียดอย่างเตาถ่าน หลายคนเบิ่งก็คิดฮอดได้ บาง พี่น้องบางคนเพิ่นเคย กินเคยสัมผัสแบบนี้ ปิ้งเขียดหมู กบก็เมื่อยกินแล้วเนาะกินปิ้งเขียดลองดูบัดนี้ กินหลายเทื่อแล้ว กบกะ โอ้ยเสียงนกกระจาบ บินกันสนั่นมักซิดาเฮาก็เบิดแต่ได้ปลาลุงเลยบัดนี้เหลือแต่ต้นมัน ถือว่าได้กินยาวสมควร ก็พอได้กินอยู่มีหมากน้อยหมากเล็กหมากน้อยมันแหละ เล็กน้อย หน่อไม้เฮาก็ออกอีกอยู่หน่อมันก็ เราบ่ได้
ทุกมาให้ต้องยุ่งหลาย